นั่นแหละครับ
พี่วาเดี๋ยว
เล่นสกูตเตอร์แต่เช้าเลยเหรอลูกฮะ
อัญญามันตัดไอ้นี้ก่อนเอ้ย
กลับเข้ามาปุ๊บก็เห็นมาเล่นสกูตเตอร์เลยเหรอคะ ฮะ
ดูทรงผม
โอ้โห <laughs> ทรงผม เท่ทุกเช้า แปลกใจทุกครั้งที่เห็น อุ้ยระวังลูก <laughs> หม่ามีก็อยากจะถ่าย ระวังค่ะ สวัสดีครับทุกคน พ่อกับหม่ามีกลับมาถึงบ้านแล้ว อยู่กับลูกสาว ระวังค่ะ
โอ้โหกระโดดลงด้วย กระโดดลงเร็วเลย นี่มันพีกับพีตอนเด็กชัดๆกุญแจอะไร
มีเอาละ
อ๋ออุ๊ยใครมาหลบเร็วมาหลบเร็ว
ใครมา
เอารถหลบเลยสิลูก
เอารถมาด้วยสิ
เราหลบแต่ตัวได้ไง เออเก่งมาก
ใครมาคะ ระวังระวังระวังลูก นะโบ คุณการส่งมา50ดวงขอบคุณนะครับ
ไอวอัญญา
ฮะ
ขอมา
อุ้ยโอ้ย
เอ้าโถบีม
พ่อไม่โอเคเลย
ใช้พยาง
ไหนโอ้เข้ามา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 
เข้ามาค่ะอ้วน อัญญาอันนี้ก็ได้อัญญาอันนี้
อัญญามาเอาอันนี้ค่ะ
โอ้พี่วาเสียสละ ระวังชนนะ
พี่ป๊อปบอกว่าอัญญารักพี่ป๊อปได้ยัง สวัสดีโบ
อัญญา อัญญารักพี่ป๊อปไหม
โอเค
จบแล้วนะสบายใจทำคลิปสวยๆด้วย
ทำไม สว่างอะคะ คุณณัฐพงศ์ส่งมา10 ดวงเฮ้ยเหมือนเราจะได้ Star Party ละใครส่งมาเนี่ย คุณแก้วการดาส่งมา10 ดวง แล้วก็ส่งมาอีก 2,500 ดวงโอ้ อ่ะนี่ลูก ขอบคุณนะครับขอบคุณนะแก้ว ขอบคุณนะครับคุณแก้ว
กระแสมันมาแล้ว เอ้ย
โอ้ยอย่าชงโอ้โห
ดำปีเลย มันสกปรกอีกลับไปได้
เดี๋ยวพ่อจะต้องเอารถไปล้างแล้วล่ะ
รถ รถพ่อ รถเบนนี่แหละ มียายแมงมุมขึ้นเลยนะ
รถเบนซ์มีใยแมงมุมขึ้นเนี่ย
เออ
คุณอุมาพรส่งมา11 ดวง ส่งดาวมาขอบคุณ คลิปพี่ชายตัดผมค่ะ
เอาคือแก้นี้มา
พิธีอยู่ไหนพิธีไปโรงเรียน เพราะพ่อเพิ่งกลับมาจากการส่งลูกไปโรงเรียน คุณปา วีนาส่งมา50 ดวง คุณตั๊กแตนส่งมา 2,500 ดวงโอ้ อ่ะ บอกว่าไอ้บานอย่าเรียกพี่ตั๊กแตนหน่อยได้ไหม พี่วาเรียกพี่ตั๊กแตนหน่อยได้ไหมคะ พี่ตั๊กแตน พี่ตั๊กแตนได้ไหมลูก หนึ่งสองสามตั๊กแตน ไม่ได้ อัญญาเรียกพี่ตั๊กแตนหน่อยได้ไหมคะ อัญญาเนี่ยมีสิทธิ์อัญญาแป๊บนึงเรียกพี่ตั๊กแตนหน่อย ตั๊กแตน ตั๊กแตนนิดนึง <laughs> เสียใจด้วย ระวังนะลูกเดี๋ยวเข้าพงหญ้านะ เดี๋ยวรอเขาอารมณ์ดีนะคุณตั๊กแตน บ้านหนึ่งส่งมา50ดวงครับขอบคุณนะ มือถือพ่อร้อนอีกแล้วอะ ร้อนจี๊ดเลย
อ่ะไปงั้นมาเจอกันใน TikTok ต่อมา
อะไรนะ
มาเจอต่อใน TikTok ช่องหมามีมา
เวลาแบบ ไลฟ์ข้างนอกทีไรเป็นอย่างเงี้ย
เออตั๊กแตน
ไหน
ไหมล่ะ
พี่ตั๊กแตน ไหนพูดก่อนพี่ตั๊กแตน
พูดก่อนเร็วตั๊กแตน
พี่ตั๊กแตนคะ โชคดีนะคะ โอเคจบ งง
เลยมึนเลยโอ๊ยโอ๊ย
อ้าวไอวาพี่ตั๊กแตน โชคดีนะคะ
ตั๊กแตนอันนี้ก็เสียงทุ้มๆหน่อยตั๊กแตน
ไปทางนู้นสิลูก เอาไม่เล่นแล้วเหรอ เอาอะไรคะ
ฝากบอกอัญญาว่าพี่แก้วคิดถึงนะได้
อ๋อพี่วาอยากเล่นสีฟ้า
ไอ้วาคิดถึงด้วย
พี่วาชอบสีฟ้าเหรอคะ
ไปไหนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่เอาอะไรเลย ทิ้งหมดแล้ว
ไม่ได้ลูก ไหนอ่ะ ไม่ได้ไม่ได้
อ่ะคุณแก้ว request มาบอกว่าช่วยบอก อัญญาบอกรักพี่แก้วหน่อยได้ไหม
เอายังไง
รักอะไรกันเยอะแยะจ้ะแก้ว
เล่นเปล่า
อัญญาลิง รักพี่แก้วหน่อยได้ไหมลูก อัญญาบอกว่า รอแป๊บนึงนะ
รักพี่แก้ว แอะแอะแอะอะไรเรา
เข้าบ้านดีกว่าไหม แดดมันเริ่มมาแล้วเหมือนกันนะ ใช่ไหม48ต้องเข้าแล้วค่ะ โอ้ ทำไมมันร่วงอย่างนี้ พ่อช่วยไหม
เอาดิ ไม่อยากเล่นสกูตเตอร์แล้วแล้วไปไหนแล้วเล่นอะไรดีอะ ฮะอยากไปเล่นข้างในแล้ว
แต่เล่นข้างในกันดีกว่าป่ะมือถือพ่อร้อนแล้ว
อยากไปเล่นข้างในแล้วเขาบอก
เออ
เอาไปเก็บไหม อ่ะ
อ้าว
แต่เขาเข้าบ้านกันหมดแล้วนะ ผมนี่ยากขึ้นทุกวันนะลูกผม ไวแล้วไวอีก
เอาไหมขึ้นไหมขึ้น อ่ะ
พอโว้ยลูก
เรายังไงอ่ะตกลงเราจะขึ้นหรือเราจะเล่น
หนูถอดรองเท้าแล้วนะ
เข้าบ้านสิเนี่ยเข้าบ้านเลย
เข้าบ้านดีกว่าเข้าบ้านแล้ว
งั้นมาที่
โอเคเก่งค่ะ
ไปพี่วาเข้าบ้าน
แต่พี่วางเข้าบ้านเลยเดี๋ยวมันมีช่วยต่อ เอาถอดรองเท้าวางดีๆ ลูกสาวพี่วา เก็บรองเท้าเก็บรองเท้าไปวางบนชั้นให้แบบนี้กับป๊า สิ เออเก่ง สีพกพ่อเก่งมากค่ะ อัญญา
ไปไหนล่ะ
เก่งค่ะแบบนี้ตบมือ
เย
เก่งมาก
้
เก็บให้น้อง เก็บให้น้องไหมเก็บให้น้องไหม
ใช่น้องมาเก็บรองเท้าไหมคะ
อันนี้ไม่เก็บ
อัญญาไม่เก็บเลยพี่วาเก็บเก่งมากเลย
อัญญาเก็บรองเท้าด้วย
พี่วาเก่งมากเลยกูดเหมือนมีชูนิ้วกูดเลยเก่งมาก เออระวังนิ้ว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 
ไอ้บาเข้ามาไหม เข้ามาไหมคะ อุ้ยอุ้ย
ชอบเลยแบบนี้
อุ้ย ใครกินข้าวเป็นอย่างนี้ ไหนพี่บาเรียกพี่ปาเก้หน่อยปาเก้ ยากนะ ไหนรักพี่แก้วยัง อัญญาบอกรักพี่แก้วหน่อยได้ไหมคะ ยากแล้ว ขอทิชชู่ให้หน่อยสิโบ
เอาไอ้ เอาไป
อุ้ย มาลอดแขนพ่อๆเหรอคะ
ข้าว
มาข้าวหกมัน
เอาไง
นะ
ใครทำข้าวหกคะ
อันนี้นี่
เอาว่า
จริงเหรอไอวาเหรอ
ไม่ยังไง
อันไง
ทั้งคู่เลย ว้าว
เอาว่าไง เอาว่า
ไอ้บาวเรียกพี่ปาเก้หน่อยได้ไหมคะ
เอาว่าอยู่ข้างใน
ไอ้วอเรียกพี่ปาเก้หน่อยนะ please ปาเก้ไหนพูดสิ
เอาอะไรยืดมาก
ดื้อมากเลยเหรอ พี่ปาเก้อ่ะพูดแล้วนะ อ่ะอัญญาบอกรักพี่แก้วหน่อยได้ไหมคะ
บอกยังบอกรักพี่แก้วยัง
<laughs> เอาไปล้างมือเลยพาโบพาไปล้างมือยังไม่ได้ล้างมือ ไปล้างมือไหมลูกเมื่อกี้หนูไปเล่นสกูตเตอร์มาล้างมือนะถูสบู่สะอาดสะอาดเลยนะงั้นพ่อไปก่อนนะพ่อไปล้างมือก่อนนะ อ่ะพ่อไปนะพ่อไปล้างมือก่อนนะ พี่วามาไหมคะ
มันจะหมดแล้วนะสิ มือยังไม่โดนน้ำเลยเรา ไม่ใช่แล้วอันนี้ ไม่ใช่พอแล้ว ไปใช้มือแล้ว เช็ดมือที่ไหนวาน พี่วามาล้างมือแล้ว อุ้ย อุ้ยลื่นเลย ล้างมือก่อน
อัญญาทำอะไรคะ
เดี๋ยวนี้ขึ้นบันไดเร็วอ่ะถูค่ะถูยังไง
บาเดมาเลย
ล้างให้ดีสิคะลูก ถูยังไงคะ ถูเร็วถูเร็วถูเร็วถูเลยให้มันไม่ลื่นไม่ลื่นเลย เนี่ย โอเคเช็ดมือค่ะ
ไปไหนคะ อ่ะปะโบโบไป
มาลงมาได้ไหมได้ไง อยากเล่นอะไรสไลเดอร์
ยัง นอนก่อน เล่นข้างล่างก่อน ค่ะ <coughs>
ทำไม
แบบนี้ไปไหนอ่ะ อ๋อโอเคเดี๋ยวพ่ออยู่ กระตุกกระตุกละ โอเค เดี๋ยวไปดูหม่ามีใน TikTok นะครับ บ๊ายบายทุกคน ทำอะไร <laughs> โอ้ยโอ้ยไหวไหมเนี่ยเราอะ